อ่านะครับมาถึงแบบฝึกหัดในชุดที่สิบห้านะครับแบบฝึกหัดเรื่องการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละและการคูณจำนวนคละกับเศษส่วน นะครับและก็การคูณเศษเกินกับเศษเกินนะครับ วิธีการทำเหมือนกันนะครับเหมือนกับ ครั้งก่อนๆที่เคยเรียนมานะครับหลักการเดียวกันแค่ ตัวที่เอามาคูณกันนะครับมีสถานะต่างกันเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาดูในแบบฝึกหัดที่สิบห้านี้นะครับ โจทย์มีอยู่ว่า ให้เราแสดงวิธีหาผลคูณนะครับและตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ เคยอธิบายไปแล้วการตอบในรูปอย่างง่ายมีสองกรณีก็คือ กรณีที่หนึ่ง ถ้าหารลงตัวนะครับให้ตอบเป็นจำนวนนับ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคำตอบล่าสุดของเราเป็นเศษเกินใช่ไหม เราก็ต้องเปลี่ยนเศษเกินนั้นให้เป็นจำนวนคละจึงจะตอบได้นะครับ เรียกว่าการตอบในรูปอย่างง่ายนะลูกอ่ะมาดูในข้อที่หนึ่งครับ โจทย์มีอยู่ว่าหก เศษสามส่วนสี่นะเป็นจำนวนคละนะครับคูณอยู่กับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับ ข้อนี้จำนวนคละสองจำนวนเลยนะครับที่คูณกันนะลูกหน้าที่ของเราคือเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแล้วค่อยดำเนินการนะครับอ่ะมา ลอกโจทย์ลงไปครับ หกเศษสามส่วนสี่คูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับเท่ากับอ่ะเรามาเปลี่ยนกันเลยครับตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบนนะครับ ตัวกลางก็คือหกคูณตัวล่างคือสี่ หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ใช่ไหมบวกตัวบนอีกสามก็กลายเป็น ยี่สิบเจ็ดมาเขียนเป็นตัวเศษครับ เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสี่นะครับตัวส่วนยังคงเดิมนะลูกอ่าคูณ นะครับตัวคูณก็คือ เปลี่ยนอีกเหมือนกันนะครับตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบน นะครับ หนึ่งคูณเก้าได้เก้า เก้าบวกอีกหนึ่งกลายเป็นสิบ นะครับตอบเลยครับเศษสิบส่วนเก้าตัวส่วนยังคงเดิมนะครับ บรรทัดต่อไปเหมือนเดิมครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับอ่ะยี่สิบเจ็ดคูณสิบ นะครับ ตัวส่วนคือสี่คูณกับเก้าใช่ไหมครับอ่าเรามาพิจารณาดูว่าแนวทะแยงมีอะไรสามารถเข้าไปหารได้ไหมนะครับในที่นี้ เก้านะครับไปหารยี่สิบเจ็ดได้ลงตัวนะครับเพราะนั้นหารตัวมันเองก่อนเก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด นะครับ อีกแนวหนึ่งนะครับทางขวาอีกทางหนึ่งนะครับสี่กับสิบต่างก็เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนำสองเข้าไปหารนะครับสองคูณอะไรได้สี่ สองคูณสองได้สี่นะครับสองคูณอะไรได้สิบ สองคูณห้าเท่ากับสิบ นะครับโอเคเรานำตัวเลขนะครับทั้งสี่จำนวนนี้มาเขียนใหม่นะครับจะได้ไม่งงนะลูก ตัวบนก็คือสามคูณห้าใช่ไหมครับ ตัวส่วนคือ สองคูณหนึ่ง นะครับอ่ะทีนี้เรานำมาคูณกันได้แล้วนะครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับสามคูณห้ากลายเป็น สิบห้านะครับเป็นตัวเศษ ตัวส่วนคือ สองคูณหนึ่งได้ สอง นะครับ อ่าทีนี้คำตอบของเราได้เป็นเศษเกินเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ นะครับโดยนำสองขึ้นไปหารสิบห้านะครับอ่ะนำสิบห้าตั้ง หารด้วยสอง สองหารหนึ่งไม่ได้ใส่ ศูนย์นะครับสองไปหารสิบห้านะสองคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบห้ามากที่สุด ก็จะเป็นสองคูณกับ เจ็ด ใช่ไหมครับได้สิบสี่ ลบกันเหลือเศษ หนึ่งนะครับ ใส่ก้อนเมฆไว้ ใครจะจดก็จดได้นะครับในก้อนเมฆเป็นร่องรอยของการคิดนะครับ สรุปแล้วนำคำตอบที่ได้มาเขียนให้เป็นจำนวนคละ นะครับอ่ะก็จะมีเจ็ดใช่ไหมซึ่งเป็นผลหาร ตัวเศษคือเศษหนึ่งส่วน สองนะครับตัวส่วนยังคงเดิม นำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยครับ เจ็ด เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เรียบร้อยข้อหนึ่งข้อต่อไปครับข้อสอง เศษสามสิบสองส่วนสิบห้าใช่ไหมครับคูณอยู่กับ เศษยี่สิบห้าส่วนหกนะครับข้อนี้ง่ายเลยมีเป็นเศษเกินกันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรนะลูกอ่ะเขียนโจทย์ลงไปครับ เศษสามสิบสองส่วนสิบห้า คูณ เศษยี่สิบห้าส่วนหกนะครับ เท่ากับนะครับอ่ะเขียนเลยครับบนคูณบนล่างคูณล่าง บนก็คือสามสิบสองคูณยี่สิบห้า นะครับ ตัวส่วนคือมีอะไรบ้าง ก็มีสิบห้าคูณกับ หก นะครับ อ่าบรรทัดต่อไป เราก็ต้องมาพิจารณาตามแนวนี้แนวทะแยงนี้ใช่ไหม ว่าจะมีจำนวนใดบ้างที่เข้าไปหารได้ลงตัว นะครับอ่ะนำเอาสิบห้ากับยี่สิบห้าก่อน เอาแม่ห้าเข้าไปหารเลยนะครับ เพราะลงท้ายด้วยห้าทั้งคู่ใช่ไหม ห้าคูณอะไรได้สิบห้า ห้าคูณสามได้สิบห้า ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าพอดีเป๊ะนะครับ อ่ะต่อไป หกกับสามสิบสองนะครับเป็นเลขคู่ทั้งคู่เลยนำแม่สองเข้าไปหารนะครับ สองคูณอะไรได้หก สองคูณกับ สามได้หกนะครับ สองคูณอะไรได้สามสิบสอง สองคูณกับ สิบหกได้สามสิบสองอ่ะนำคำตอบที่ได้นะครับสี่จำนวนมาเขียนใหม่นะครับจะได้ไม่งง เท่ากับ ตัวเศษก็จะมีสิบหกคูณกับ ห้าใช่ไหมครับ ตัวส่วนสามคูณกับ สามนะลูก อ่ะต่อไป บนคูณบนล่างคูณล่างหาคำตอบออกมานะครับ ตัวบนก็คือสิบหกคูณกับห้าเราต้องไปคิดในเศษกระดาษนะครับ เอาสิบหกตั้ง คูณด้วยห้า อ่ะห้าคูณหก เป็นสามสิบใส่ศูนย์ทด สาม ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าทดอีกสามกลายเป็น แปดนะครับเพราะฉะนั้นตัวเศษคือแปดสิบ นำแปดสิบมาใส่นะครับ ตัวส่วนคือ เก้าใช่ไหมครับเพราะว่าสามคูณสามเป็นเก้า คำตอบเป็นเศษเกินเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ นะโดยการตั้งหารครับ นำแปดสิบตั้ง หารด้วยเก้าใช่ไหมครับ อ่ะเก้าหารแปด ไม่ได้ใส่ ศูนย์ใช่ไหมครับ เก้าไปหารแปดสิบเนี่ยนำเก้าคูณอะไรก็ได้ให้ใกล้เคียงแปดสิบแต่ห้ามเกินนะครับ เราในที่นี้เราจะต้องคูณกับ แปดใช่ไหมครับเพราะว่าเก้าคูณแปดเป็นเจ็ดสิบสองใช่ไหมครับเขียนเลยครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ลบกันเหลือ แปด ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแปดคือตัวเศษ นะครับ อ่ะเขียนก้อนเมฆสีฟ้าไว้ให้นะครับ อ่ะเรานำผลหารที่ได้มาเขียนให้เป็นจำนวนคละกันเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นแปด เศษแปดส่วนเก้า นะครับอ่ะนำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยครับ แปดเศษแปด ส่วนเก้านะครับ อ่ะข้อหนึ่งกับข้อสองผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปข้อสามครับ เศษสิบส่วนยี่สิบห้านะครับคูณอยู่กับสามเศษสามส่วนสี่ นะครับอ่ะเราเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องเขียนโจทย์ใหม่ก่อนนะเศษสิบส่วนยี่สิบห้า คูณอยู่กับสามเศษสามส่วนสี่ นะครับเท่ากับ ตัวเดิมเลยครับ เศษสิบส่วนยี่สิบห้า คูณอยู่กับ อ่านำตัวนี้มาเปลี่ยนก่อนนะครับ สามคูณสี่เป็น สิบสอง สิบสองบวกอีกสามกลายเป็น สิบห้า นะครับ เศษสิบห้าส่วนสี่นะลูก ตัวส่วนยังคงเดิมนะครับ บรรทัดต่อไป บนคูณบน ล่างคูณล่าง อ่ะ เขียนเลยครับ สิบคูณสิบห้า ตัวส่วนก็คือ ยี่สิบห้า คูณอยู่กับ สี่ นะครับ อ่ะ เหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับ เจอ สิบห้า กับ ยี่สิบห้า นำแม่ห้าเข้าไปหารซะนะครับ ห้าคูณห้า เป็น ยี่สิบห้า ห้าคูณสาม เป็น สิบห้า นะครับ อีกทางหนึ่งเป็น สิบ กับเลขสี่ ใช่ไหม นำแม่สองเข้าไปหาร สองคูณอะไรได้สิบ สองคูณห้า ได้สิบ ใช่ไหมครับ สองคูณอะไรได้สี่ สองคูณกับ สอง อ่ะ ดูตัวที่เหลือนะครับ เจอ ห้า กับ ห้า ใช่ไหม แอบนำแม่ห้าเข้าไปหารก่อน มันจะได้ตรงนี้จะได้หมดไปนะครับ อ่ะ ห้าหารห้า นะครับ ห้าคูณอะไรได้ห้า ห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่ง นะครับ หมดไปแล้วนะครับ อ่ะ นำตัวเลขที่เหลือ สี่ จำนวนนี้มาเขียนใหม่นะครับ จะได้ไม่งง อ่ะ มีเลขอะไรบ้างครับ ตัวเศษก็คือ หนึ่ง คูณกับ สาม ส่วนด้วย หนึ่ง คูณกับ สอง อ่า ง่ายเลย เพราะนั้นตอบได้เลยครับ คำตอบก็คือเศษ สาม ส่วนสอง นั่นเอง เป็นเศษเกินใช่ไหม ต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับ นำสองขึ้นไปหารสามนะครับ หารได้กี่ครั้ง ครั้งเดียวแหละนะครับ เพราะนั้นเหลือเศษแค่ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ตัวส่วนยังคงเดิม อ่า เพราะนั้นคำตอบของเราก็คือ หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนสอง นะครับ นำมาเขียนเป็นเลขไทยครับ หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนสอง เรียบร้อย ข้อที่สามครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ สอง เศษ สอง ส่วนสาม คูณอยู่กับ หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วนเก้า นะครับ เป็นจำนวนคละทั้งคู่นะลูก อ่า ลอกโจทย์ลงไปครับ สอง เศษ สอง ส่วนสาม คูณ หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วนเก้า นะครับ อ่า เท่ากับ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ อ่า ตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบนนะครับ สองคูณสามเป็น หก หก บวกอีกสองกลายเป็น แปด นะครับ ตอบเลยเศษ แปด ส่วนสาม ตัวส่วนยังคงเดิมนะครับ คูณอยู่กับ หนึ่ง คูณเก้า ได้ เก้า เก้า บวกเจ็ด กลายเป็น สิบหก นะเราก็ได้เศษสิบหกส่วนเก้าตัวส่วนยังคงเดิมนะครับ ต่อไป บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับตัวเศษมีอะไรบ้างก็จะมีแปดคูณอยู่กับสิบหก ตัวส่วนก็คือ สามคูณกับ เก้านะครับ อ่าพิจารณาดูซิว่ามีตัวไหนหารกันได้ลงตัวบ้างนะครับมีไหม ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นจับคูณกันได้เลย นะลูกตัวเศษก็คือแปดคูณกับสิบหก นำไปทดในกระดาษทดนะครับสิบหกตั้ง คูณด้วยแปดนะลูก แปดคูณหกเป็น สี่สิบแปดใช่ไหมครับใส่แปดทด สี่ แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดทดอีกสี่กลายเป็น สิบสองนะครับเพราะนั้นตัวเศษของเราคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาเขียนเป็นตัวเศษนะครับตัวส่วนคืออะไรตัวส่วนเราก็ต้องคูณเหมือนกัน นำสามคูณกับเก้า ได้คำตอบเป็น ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเพื่อที่เราจะตอบกันนะครับ นำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตั้ง หารด้วย ยี่สิบเจ็ด นะครับอ่ะ ยี่สิบเจ็ดหารหนึ่งไม่ได้ นะครับใส่ศูนย์ใช่ไหมลูก ยี่สิบเจ็ดหารสิบสองได้ไหม ไม่ได้นะครับใส่ศูนย์อีกเหมือนกัน ต่อไปยี่สิบเจ็ดคูณอะไรได้ใกล้เคียงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมากที่สุด นะอ่ะลองคูณสี่ดูดิ น่าจะถึงนะครับ อ่ะนำยี่สิบเจ็ดคูณกับสี่ สี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปดนะครับใส่แปดทดสอง สี่คูณสองเป็นแปดทดอีกสองกลายเป็น สิบนะครับหนึ่งร้อยแปด พอได้นะครับอ่ะได้สี่ครั้งคำตอบเป็นหนึ่งร้อยแปด ลบกัน แปดลบแปดเหลือ ศูนย์ใช่ไหมครับ สิบสองลบสิบเหลืออะไรครับ เหลือสองใช่ไหมครับเพราะนั้นยี่สิบคือตัวเศษใช่ไหมลูกอ่ะครูอามเขียนก้อนเมฆสีฟ้าไว้ให้นะ อ่ะใครจะลอกก็ลอกไปได้นะครับเพราะเป็นร่องรอยของการคิดใช่ไหมครับ วันนี้ ก็ถือว่าเป็นกระดาษทดก็แล้วกัน นะครับอ่ะเพราะนั้นนำคำตอบที่ได้ตรงนี้นะครับมาเขียนเป็นจำนวนคละ นะตัวผลหารใส่ก่อนเลยครับสี่ ใช่ไหมครับเศษคืออะไรเศษคือตัวเศษ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ส่วนคือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวส่วนยังคงเดิม อ่านำคำตอบที่ได้มาเขียนให้เป็นจำนวนคละกันครับ สี่เศษยี่สิบ ส่วนยี่สิบเจ็ด โอเค เรียบร้อย ข้อที่สี่ครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ โจทย์มีอยู่ว่า สาม เศษหนึ่งส่วนห้า คูณอยู่กับเศษยี่สิบห้าส่วนแปด นะครับ อ่ะ เราเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินกันนะครับ สาม เศษหนึ่งส่วนห้า คูณอยู่กับเศษยี่สิบห้าส่วนแปด อ่ะ ตัวกลางคูณตัวล่างได้เท่าไหร่ สามคูณห้าเป็น สิบห้า ใช่ไหมครับ สิบห้าทดอีกหนึ่ง สิบห้าบวกอีกหนึ่งกลายเป็น สิบหก นะ เราก็จะได้เศษ สิบหก ส่วนห้า ใช่ไหมครับ คูณอยู่กับเศษ ยี่สิบห้า ส่วนแปด นะครับ อ่ะ บนคูณบน ล่างคูณล่างนะครับ ตัวบนก็จะมี สิบหก คูณกับ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ตัวส่วนคืออะไร ตัวส่วนก็คือ ห้า คูณอยู่กับ แปด นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจ้องตัวหารเลยนะครับ ว่ามีอะไรเข้าไปหารได้ลงตัวไหมนะ อ่ะ ดูตัวทะแยง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ใช่ไหมครับ ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า อ่ะ อีกแนวหนึ่งครับ แปดกับสิบหก อยู่แม่เดียวกัน แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก นะครับ อ่ะ นำคำตอบที่ได้ สี่ ตัวนี้มาเขียนใหม่นะครับ เท่ากับ สองคูณห้า ส่วนด้วย หนึ่งคูณหนึ่ง นะครับ อ่ะ ตัวส่วนเป็นหนึ่ง แสดงว่าคำตอบของเราจะต้องเป็นจำนวนนับแน่นอนนะครับ หน้าที่ของเราคือคูณตัวบนเฉยๆ นะ สองคูณห้าเป็น สิบ เพราะฉะนั้น สิบ คือคำตอบ เขียนคำตอบให้เป็นเลขไทยครับ คำตอบของเราก็คือ สิบ นั่นเองนะครับ อ่า ข้อที่ห้า เรียบร้อยครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ ห้า เศษหนึ่งส่วนสิบ คูณอยู่กับ สอง เศษหกส่วนสิบเจ็ด นะครับ อ่ะ นำโจทย์มาเขียนใหม่ครับ ห้า เศษหนึ่งส่วนสิบ นะครับ คูณกับ สอง เศษหกส่วนสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ อ่ะ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ ห้าคูณสิบ เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ บวกอีกหนึ่งกลายเป็น ห้าสิบเอ็ด นะ เศษ ห้าสิบเอ็ด ส่วน สิบ ใช่ไหมครับ คูณอยู่กับอะไร ก็นำสองไปคูณสิบเจ็ด ได้เท่าไหร่ครับ เอา สิบเจ็ด ตั้ง คูณสอง อืมคูณซิได้เท่าไหร่เนี่ย สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองทดอีกหนึ่งกลายเป็น สามอ่ะได้สามสิบสี่แล้วต้องบวกอีกหกใช่ไหม ตัวบนนี่ อ่ะสามสิบสี่บวกอีกหกได้ สี่สิบนะครับ ก็จะได้เศษสี่สิบส่วน สิบเจ็ด นะตัวส่วนยังคงเดิมนะครับบรรทัดต่อไปครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ ห้าสิบเอ็ดคูณสี่สิบ ตัวส่วนก็คือ สิบคูณอยู่กับ สิบเจ็ดนะครับ อ่ะทีนี้ดูตัวหารกัน สิบกับสี่สิบนะนำแม่สิบเข้าไปหารนะครับ สิบคูณอะไรได้สิบครับ สิบคูณหนึ่งได้สิบนะครับสิบคูณอะไรได้สี่สิบ ก็ต้องคูณกับสี่นั่นแหละนะครับ ตัวแนวทะแยงอีกตัวหนึ่งนะห้าสิบเอ็ดกับสิบเจ็ด นะอยู่แม่เดียวกันพอดีนะครับเพราะว่าสิบเจ็ดคูณสามได้ห้าสิบเอ็ด นะครับเพราะนั้นสิบเจ็ดหารตัวมันเองได้หนึ่งครั้งใช่ไหมครับไปหารห้าสิบเอ็ดได้ สามครั้งใช่ไหมเออเหมือนข้อที่แล้วเลยนะครับนำตัวสี่จำนวนนี้มาเขียนใหม่นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง มีสามคูณกับสี่เป็นตัวเศษใช่ไหม ตัวส่วนก็คือ หนึ่งคูณอยู่กับ หนึ่งใช่ไหมครับ ตัวส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมคำตอบของเราเป็นจำนวนนับแน่นอนนะครับเพราะนั้นสามคูณสี่ได้ สิบสอง ใช่ไหมครับอ่ะคำตอบเป็นจำนวนนับเราก็ต้องตอบเป็นจำนวนนับครับคำตอบของเราก็คือสิบสองนั่นเอง นะอันนี้คือข้อห้ากับข้อหกนะครับ เป็นยังไงครับง่ายกว่า แบบฝึกหัดครั้งที่แล้วอีกนะครับ วิธีการคูณนะครับจำนวนคละกับจำนวนคละนะครับแล้วก็คูณจำนวนคละกับเศษส่วนนะครับแล้วก็คูณเศษเกินกับเศษเกินนะครับวิธีการทำเหมือนคราวที่แล้วเลยนะครับเราแค่เปลี่ยนให้เป็นไปตาม หลักการของเราแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ มีแบบฝึกหัดแค่หกข้อนะครับแบบฝึกหัดชุดต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดในชุดที่สิบหก นะครับเรื่องส่วนกลับของเศษส่วนอ่ะลูก ทีนี้ก็จะเปลี่ยนเรื่องแล้วก็จะจะเข้าสู่การหารเศษส่วนแล้วนะครับเราก็ต้องมาเตรียมตัวกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ความก็ลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ